มายังไม่หมดครับ โอ้ คันนี้ หก เอช เค อ๋อ สวัสดีครับอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้ไปไปไปเรียบร้อยอู่ร้อยการช่าง
ร้อยการช่างพี่วุฒิก็เคยไปซ่อมรถอยู่นี้
ฮะ
อู่ร้อยการช่างสมัยแปดปีก่อน
ใช่เหรอ
เอาก็วิ่งงานหนองร้อยเอ็ดเด้
อ๋อ
โอ้ยางยางแกไม่มีลายมันเลยไม่ขึ้น
เรียบร้อยเลย
เอาลงก่อน อ้าวโยกโยกโยกสวยๆ
ไปยังไงเนี่ย โอ้ บูทเปิดเลย <laughs> ไรอะ คนดึงฝาท้ายไปในหมดอ้อ วางแล้วก็ดีเรื่อยๆวางดีเรื่อยๆ ยางจะหมดแล้ว ยกอีกยกอีก ยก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  ไป ล็อก ต้องดึงอย่างเดียวแล้ว
ดึงออกอีกดึงออกอีก ดึงออกอีกนิดหน่อย
ไม่มีโซ่ป่ะ
ยางเราบ่มีไล่มันก็เลยบ่ขึ้นตัวจัก
<laughs>
มันไล่สนามรถยางไล่สนาม
ยางเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
เอาตัวมาเอาตัวมา
สรุปลากดีกว่าครับ
อย่าพุ่งแห้งได้มันได้ตำหมักขี่เมาเนี่ย แต่แค่นี้มันมีแต่ฮอตติดแต่ มันมีไป
อ๋อ
ไป ไป อ๋อ
โอเค ยกเลย
อย่าเพิ่งยกดำได้อย่าเพิ่งยกดำงาไม่งาไม่เดี๋ยวงาไม่หน่อย
โอ้ งาไม้ อ้าวยก
ยางไม่ยางลายสนาม
จะหมดแล้ว
ที่มันไม่ขึ้นก็เพราะยางลายสนามนี่แหละ
โอ้ จะหมดแล้วนะถึงผ้าใบแล้ว
เห็นป่ะใบใช้ยางอย่างโหดเลยอ่ะ
มา โอ้คันนี้หล่อเท่าวะ
เดิมๆไม่มีเลดอ่ะอ๋อ
อู้ดู
สวยมากเลยอ่ะ
บะมิเนียม
กันชนกันชนไม่เลดอ่ะ
อูไหนนี่
ร้อยร้อย
อูร้อยเหรอ โอ้ โหดว่ะคันนี้ ขอฟังเสียงหน่อยครับ อ๋อ
โอ้ มาจากไหนเนี่ยร้อยการช่างเนี่ย
รอการช่างมากันเยอะเลยอะ คันนี้เลยควันท่วมเลยคันนี้บอกเลยว่าควันท่วม
เอาเล็กๆขึ้นสูงๆต้นไม้
คันนี้บอกเลยควันท่วมเลยแหละ
ไปเลยไปเลย
โอ้
สวยงามสวยงาม
น่าจะติดไอ้ง่าไม้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบ
เออ เอาให้หักเลย เอาให้หักเลย
ยังไงมันโดนหัวลง
เอาให้หักเลย
นี่แหละ คอนเทนต์ยาวๆเลยคอนเทนต์
ติดเลย
ไอ้หัวหน้า ฟันเนี่ย
เอามีดมา เออ
ฟันเงาได้ฟันงานเลย
เอาปีนไปเลยครับนี่
บอกว่าไว้บ่ฟังเลยว่า
เออ
เออเราแรงเสียสละเนาะ เป็นไงครับเสียทิวครับ
โอ้โหโหโหขนาดนั้น โอ้
โอ้เป็นน้ำเก่าเราพี่พี่ไปแล้ว อ๋อเข้าไม่ถึงต้องเข้าใหม่
โอ้โอ้ โอ้ สี่ เอช เค ฮะ คอนเทนต์ โอ้ อู้ อืม <laughs>
นี่ล่ะสี่ทิศหยอสองร้อยไม่กี่ละ
น่ากลัว โอ้ โอ้ กลางหัวเลย <laughs>
นี่ นี่แหละสิ่งที่ต้องการเห็นบ่นี่บอกแล้วบอกว่าลงไล่ดำแหละลงไล่จริงจริงได้แบบนี้ จบงานหมดยางไว้เลยบ่ ไปห่วงน้ำกับท่านบอกไว้เอ้ยไม่ไม่วะ
หลับจบ
โอ้ยเฮ็ดดีนะสิ่งที่ต้องการเป็นแบบนี้
ช้าช้าได้พลาได้งามเห็นไหมนี่เขาก็บอกอยู่เนี่ย
อ๋อ
อืม
นี่นี่เสียเมียมาเบิ่ง
เออ
ช้าช้าได้พระเลี่ยมงาม
เออ
เจ้าใจฮ้อนพ้น เฮ็ดดีขนาดเลยมาฐานมาฐาน
เออ
เฮ็ดดีบักสัง
<laughs>
ใช่เขาก็บอก
เออเขาก็บอกอยู่ดิ โอ้ย
ข้างนั้นก็บอกคือกัน
โอ้โอ้โอ้ เอาอีกกิ่งไหม อ๋อ ไปยังไม่หมด ยาเก้า มา หมดยังวะ มาดูพลังยางเก้าครับ เย็บ เย็บ โอ้สบายสบายครับ ร้อยหกห้าเอง
ระวังเด้อเลี้ยวซ้ายเด้อ
ตรงก่อนตรงก่อน ไป อ่า สายแปรดสายแปรด ฮะ ถังอะไรนี่ ถังแตรบ่ โอ้ยทางไว้เป่ากรองหรือเปล่า ทางไว้เป่ากรองเหรอ โอ้ นี่เพิ่มถังอีกลูกหนึ่งไว้เป่ากรอง อ้าว เปลี่ยนมือป่ะ โอ้ ใครให้ลิงมาขับรถเนี่ย
เอาไว้เพื่อนเฮ็ดงาน
เดี๋ยวก็ control หักอีกเด้อ
เออแล้ว
เนี่ย
หักหักหักมันจะไม่เสร็จ
เดี๋ยว control หักอีก
เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จคอนโทรลมันจะหัก
สวัสดีครับโอ้
มาแบบเสี่ยงตาย
มายังไงเนี่ยมายังไงมาท้ายเขาเนี่ยฮะ
มาแบบเสี่ยงตายไม่คิดว่าตัวเองจะหล่นเลยเมื่อวานใช่ไหม
สวัสดีครับ โอ้ เดี๋ยว
จะมาบอก
ทำไม
โดดลงเรารถก็ดับเลยใช่ไหม
ขึ้นขับ ไป ขึ้นขับ
เฮ็ดดีจังว่าสัง
โอ้ยบางอย่างนี่สดเด็ดขนาดเลยเด้ เด็ดเลยเยอะ
รถเน้นงามใหม่เด้อผ่านเด้อ
กันโดดลงมาในแปรเรียนเลยนี่
นี่ว่างนี่
ขาขาอยู่ในล้อพี่ยังสี่อยู่ ติดเหลืองแล้วจ้องคอยติดเหลืองเนี่ย ติดเหลืองอะครับทางเยี่ยวเย็นเป็นตัวทีมเดียว
โอ้กลัว control หักครับลงแล้ว
บกวนกับว่าเบรกก็บกวน
มา
เดี๋ยวจะเป็นสโลว์
ใกล้จะเหลือสองคันสุดท้ายแล้ว
โอ้เห็นเต็ม รถเด็ดเลยอยู่ทางคุณ เห็นเต็ม ทำทำกูไปกับหลอด
เออทีมงานนี้มาด้วยกันมันก็ต้องแบบนี้แหละ
โอ้เดินหน้าก่อน <laughs> น่าจะ หมดแล้วมั้งเนาะ
ในร้านนั้นน่ะตีว่าเพื่อนเลยน่ะ เห็นไหมแกนกระเทเล่อยู่ นั่นน่ะนั่นน่ะเดียวขึ้นเลย ติดแล้วน่ะ ติดรถเปล่าใช่ติดลม คลิปหน้าคลิปหน้าจะพาไปดูช่างเกี่ยวข้องกัน
เราจะเหลือเดก้าคันสุดท้ายครับ โอ้ใส่มาหน่อยเนี่ยคันนี้ อ๋อ โอ้เรียบร้อยอ้าว วางก่อน โอ้มันตะกุยลงเลย เด็ดเด็ด มาจากไหนนี่ มาจากไหน โอ้ย ง่ายแท้วะ โอ้ กลับบ้านแล้ว
เอาไปไหนอ่ะ
กลับบ้านแล้ว กลับแล้วเหรอ ฮะ กลับแล้วนะ โอเคเอารถดีๆเด้อ
ไกลอยู่นะเนี่ยไกลอยู่นะ
สองร้อยโล
ขับรถดีๆพี่นพ ขับรถดีๆครับ
ไป เดี๋ยวดินออกก่อน สองร้อยโลเดี๋ยวมืดค่ำ ก็ ถือว่าได้มาเที่ยวครับมาเที่ยว เสียทิวจะไปด้วยป่ะ เสียทิวจะไปด้วยเหรอ จะกลับบ้านด้วยเหรอ โอเค
ไป เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่เสียนนท์
โอ้รถแห่มาแล้วเด็ดนั่น ไป ไปทางไหนเนี่ย ไม่ใช่ไปทางโน้นป่ะ ไปทางนี้เหรอ
ไปทางท่าตูม
อ๋อไม่ใช่ไปทางนี้ป่ะ
แล้วเปิด จี พี เอส
เออ เปิด จี พี เอส ดูก่อน ไป กลับแล้ว